ขอพาทุกท่านพบกับ แท้งน้ำประปาหมู่บ้านดอนทับไก่ ตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อปีพ.ศ. 2557 ถึงพ.ศ. 2558 หมู่บ้านดอนทับไก่ ประสบปัญหา ภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ปีพ.ศ. 2559 ได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการประชารัฐกองทุนหมู่บ้าน ทางท่านกำนันน้ำพึ่งคำสะอาด ผู้นำของหมู่บ้านดอนทับไก่ ท่านนายกกิติพงศ์สีเหลือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ กรรมการหมู่บ้าน และประชาชนได้ร่วมกันปรึกษาหารือ มีความเห็นพ้องต้องกันว่าจะนำเงินนี้มาแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้งโดย เจาะบาดาลและตั้งแท้งน้ำ ขั้นตอนในการดำเนินงาน 1. งบประมาณพร้อม 2. สถานที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสบต.สมพลคำสะอาด 3. ท่านกำนันน้ำพึ่งคำสะอาดได้จ้างนักธรณีวิทยามาสำรวจหาแหล่งน้ำพบว่าบริเวณนี้มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เพียงพอ ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านดอนทับไก่ ได้ใช้น้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพออีกทั้งยังมั่นใจในคุณภาพ เนื่องจากกรมทรัพยากรธรรมชาติ และควบคุมมลพิษที่ 13 ชลบุรีนำน้ำไปตรวจ พบว่าคุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์มาตรฐานทำให้ประชาชนในหมู่บ้านดอนทับไก่ได้ใช้น้ำอย่างมั่นใจ
สวัสดีครับผม ผู้ดูแลแทงประปาประชารัฐบ้านดอนทับไก่ครับ มีข้อมูลจะมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องทราบ คือประปาดอนทับไก่เราเนี่ยได้ รับงบมาจากงบประชารัฐจำนวน 500,000 บาท เราก็ได้ประชุมกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ตกลงเจาะบ่อบาดาล แต่เนื่องจากงบมันไม่พอเราก็ต้องรวบรวมกองทุนของหมู่บ้าน มาช่วยอีก 200,000 บาทเป็น 700,000 บาทครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเน้นการเจาะขุด ต้องให้มันได้มาตรฐาน ถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ย น้ำเราจะไม่ดี มันจะไม่สะอาด อย่างที่ เจาะทั่วไปก็ คือเขาไม่ได้เน้นแต่ของเราเน้น เรื่องอุปกรณ์การที่จะลงใต้ดิน คือเราจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นอย่างยิ่ง
แล้วผมเป็นผู้ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้า ถ้าเกิดมีการ น้ำไม่ไหลหรือว่าอะไรผมจะแจ้งในไลน์กลุ่มและซ่อมบำรุงให้ทันที อันนี้คือบ่อบาดาลที่ว่าจะดูดน้ำขึ้นไป เก็บไว้แท้งสูงเพื่อปล่อยให้หมู่บ้านประชาชนใช้
จากคุณสมบัติเรื่องคุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์มาตรฐานทำให้ผู้นำมีความเห็นพ้องต้องกันว่าถ้าต่อยอดอีกนิดหน่อย ประชาชนก็ได้ดื่มน้ำ ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานและ ในราคาสมเหตุสมผล จึงได้จัดตั้งตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญระบบกรอง 4 ขั้นตอน
ขึ้นมาบริการประชาชนในราคาสมเหตุสมผลคือ 1 บาทได้ 2 ลิตร ทำให้ประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังช่วยให้หมู่บ้านมีรายได้จากการจำหน่ายน้ำดื่ม เป็นทุนให้หมู่บ้านนำไปพัฒนาในด้านอื่นๆ เป็นหมู่บ้านที่พึ่งพาตนเองได้